สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเรียนในเรื่องของมาตรากบนะคะ มาตรากบหรือแม่กบนะคะ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว คำในมาตรากบที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น จับ สิบ ตุ๊บตับ เคารพ คำในมาตรากบที่ประสมด้วยสระเสียงยาว เช่น แสบ เรียบ กรอบ มาอ่านแจกลูกสะกดคำกันค่ะ จอบ สะกดว่า จอ อบ จอบ อ่านว่า จอบ ทัพพี สะกดว่า ทอ อะ พอ ทับ พอ อี พี อ่านว่า ทัพพี มาอ่านคำกันค่ะ ดาบ ธูป เล็บ กราฟ กุหลาบ รูปภาพ ตะเกียบ ยางลบ ขอบคุณค่ะ